มาสัมภาษณ์นะครับในเศรษฐกิจช่วงโควิดเป็นไงบ้างครับตอนปิดเทอม
ไม่ดีเลยครับฝืดเคืองมากๆเลย
ไงต่อครับ
ฮะ
และช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้ก็ยังไม่ต่างกันนะครับแต่ว่าก็ยังมีการปลดพวกล็อกดาวน์พวกนี้ให้แบบเศรษฐกิจมันดำเนินไปได้แล้วแต่ว่าการแก้ปัญหาก็ยังไม่ค่อยโอเคอยู่ดี
แล้วข้อเสียมันมีอะไรบ้างครับ
ข้อเสีย เศรษฐกิจมันก็ตายอะครับพวก ไอชนชั้นที่เขาทำงานหาเช้ากินค่ำเขาก็ลำบาก
ข้อดีครับ
ไม่มี
โอเคครับเอาครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับขอสัมภาษณ์เรื่องเศรษฐกิจประเทศไทยช่วงนี้หนะฮะ
ถ้าเป็นส่วนตัวคุณครูเองก็ไม่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะคุณครูมีเงินเดือนแต่คนที่ค้าขายอาจจะได้รับผลกระทบเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้มีโควิดก็ต้องมีระยะห่างทางสังคมแล้วก็คนต่างประเทศก็เข้าประเทศได้ยากมากขึ้นช่วงนี้แต่ว่าบ้านเราโควิดช่วงนี้ไม่ค่อยมีเนาะก็อาจจะรัฐบาลก็อาจจะผ่อนคลายในอนาคตอาจจะมีนักท่องเที่ยวเศรษฐกิจก็อาจจะกลับมาดีขึ้นแต่ตอนนี้เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับสำหรับใครที่ค้าขายนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับส่วนใครที่มีเงินเดือนก็คนละไม้คนละมือนะครับก็ช่วยกันใช้จ่ายเนาะกระตุ้นเศรษฐกิจครับ
อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงกับปัญหาด้านเศรษฐกิจช่วงนี้คะ
ก็ปัญหาเศรษฐกิจก็คงเป็นเรื่องที่เราก็คงจะดูแลได้เริ่มจากครอบครัวเราเองเนาะครับก็อาจจะดูเรื่องของการมัธยัสถ์ค่าใช้จ่ายส่วนที่มันมีเกินความจำเป็นไป แล้วก็ดูแลตัวเองในเรื่องของการอดออมเงินที่ได้มาในแต่ละวัน ส่วนถ้าเราจะมองถึงเศรษฐกิจระดับประเทศตรงนั้นเราก็คงยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ดังนั้น ในความคิดเห็นส่วนตัวของคุณนะตอนนี้ก็คืออยู่ก็ ในตัวเราเองนี่แหละเริ่มจากตัวเราเองในการที่จะรู้จักอดออมรู้จักใช้จ่ายแล้วก็จะช่วยให้ตัวเองและครอบครัวเราแบ่งเบาภาระ ได้ในเบื้องต้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนคะ
ในโรงเรียนของเราใช่ไหมครับ สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนาะแต่ปัญหาที่จะมองเห็นได้ชัดเลยก็คือในเรื่องของขยะ ขยะโรงเรียนเราค่อนข้างเยอะ เหตุอาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่เราที่เราน้อย เด็กเราเยอะ พอเด็กเราเยอะมันก็ส่งผลให้ขยะมันล้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มีมาตรการในการแยกขยะให้ดี พอขยะไม่มีสิ่งแวดล้อมมันก็ดีขึ้น และก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือ ต้นไม้โรงเรียนเรามีพื้นที่ที่เป็นดินค่อนข้างน้อย พอต้นไม้มันน้อยใช่ไหมครับ อากาศมันก็อาจจะไม่ดี เพราะฉะนั้นบวกกับทั้งต้นไม้น้อย ขยะเยอะ สิ่งแวดล้อมตรงนี้ก็อาจจะไม่ดี นี่คือความคิดเห็นของครูครับ